ที่ประพฤติธ,ธร,รมที่ปฏิบัติธรรมไม่ใช่อยู่โน,โน้นไม่ใช่อยู่นี้อยู่ที่กายกับใจไม่ไปอยู่ที่จำราไม่ไปอยู่ที่ตัวหนังสืออยู่ที่กายที่ใจที่เราทุกตัวคนนั่งอยู่เดียวนี้ก็คือนั่งตัวธรรมะอยู่ก้าวไปก็เป็นธรรมะนั่งอยู่ก็เป็นธรรมะ นอนก็เป็นธรรมะก็คือมีกายกับใจประจําตัวอยู่แล้วไม่มากก่อนมันจะมากก็คือใจมันหลงอารมณ์มันก็สืบสาวสามอารมณ์ไปปรุงไปแต่งไปมากไปหลงพวกเราทั้งหลายนั่นก็ไปกำหนดของนอกกายนอกใจเรา เช่นว่าไปติดอยู่ในสภาวะอันหนึ่งหนึ่งเป็นแบบรูปหรือเสียงกลิ่นรสเป็นต้นมันเป็นอาการออกจากตายมันเป็นอาการที่ออกจากใจแต่ความเป็นจริงแล้วการประพฤติไม่ยืดยาวเมื่อเราอยากแก่ประพฤติที่ ธรรมะที่ตรงไปตรงมาแล้วให้เราทั้งหลายเอาใจพิจารณากายเนี่ยเอากายเอาใจนี้มาพิจารณากายมาฝึกใจนี้ให้มีความสงบให้เกิดปัญญาเช่นว่าเรามานั่งกรรมาฐานกันให้จิตสงบ ความว่าจิตสงบนั่นก็คือจิตไม่ค่อยวุ่นวายเช่นเรามาวัตรงพระพง์วันนี้เป็นกายวิเวกเมื่อเรามานั่งอยู่ที่กายวิเวกนี้จิตใจเรามันก็แปลกขึ้นมาแล้วจิตใจก็พลอยสงบไปด้วยจิตวิเวกนี้มันก็พลอยจะตามไปเพราะเราวิเวกทางกายมาพอสมควรน,นั่นเสียงรถเสียงเรือเสียงสัตว เสียงมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่รบกวนเราก็มีความรู้สึกสบายเช่นว่าโยมที่มากราบนักการวันนี้ยิ่งอยู่ในเมืองใหญ่ยิ่งอยู่ในที่เจริญมีทุกสิ่งทุกอย่างมเมื่อหากมาถึงวัดหนองประโคงแล้วก็จะมีความรู้สึกเปลี่ยนเือเกินเปลี่ยนออก เปลี่ยนความวุ่นวายออกเปลี่ยนความยุ่งยากออกก็เพราะกายมันออกมาสู่ป่าแล้วจิตมันก็คอยสงบไปด้วยนั่นเองที่นี่เมื่อเรามาฝึกจิตของเรามีความสงบแล้วปัญญามันก็เกิดขึ้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นที่ใจ ก็เอาใจนี่มาพิจารณากายใจที่มีปัญญานั่นแหละปัญญาที่เกิดขึ้นกับจิตนั่นแหละกับใจนั่นแหละเพราะว่าใจของเรานั้นมันได้ผลผลแล้วมันสะอาดแล้วตัวสะอาดของจิตใจนั่นมันเกิดขึ้นในใจเรีวยกว่าตัวปัญญาเมื่อตัวปัญญามันเกิดขึ้นในใจ ก็เดียวการฝึกใจมเมื่อเราได้ฝึกใจให้สงบให้สะอาดปัญญามันก็เห็นชัดแม้จมะมาพีนาเกสาโลมาณขาทันตาตะโจซึ่งเป็นของกำปลอมนี้ที่เราเรียกว่ามันสวยงาม เป็นแกมเป็นสารนี้ถ้าปัญญาทึบปัญญาไม่เกิดมันก็เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นสารละเป็นความจริงอไอ้ความเป็นจริงสิ่งทั้งหลายนี้สักแต่ว่ามันเป็นธรรมธาตุเท่านั้นจิิงที่เป็นธรรมธาตุนั้นมันก็มีกฎมีกฎของธรรมธาตุ มันมีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิดขึ้นมาเมื่อเกิดขึ้นมามันก็ตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้วมันก็แปรไปธรรมธาตุอันนี้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาแต่พวกมนุษย์ชาวมนุษย์เราทั้งหลายมาเห็นอันนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาไอ้ความเป็นจริงอันนี้มันเป็นของปลอม ไม่ใช่ความจริงไอ้ความจริงของมันก็คือธรรมธาตุที่มันเกิดขึ้นแลบบ้วมันก็แปรไปเปลี่ยนไปตามสภาวะของมันผลที่สุดก็หายไปฉะนั้นร่างกายที่เราอยู่นี้ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งเท่านั้นถ้าเจ้าของบ้านนี้จากมันแล้วบ้านหลังนี้มันก็เศร้าสูญสุกกรบกบ ผลที่สุดมันก็พังไปมีแต่เครื่องอุปกรณ์อะไรๆเท่านั้นนตะบ้านไม่มีแล้วร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้เมื่อเราอบรมให้ปัญญาเกิดขึ้นที่จิตนี้เราจะเห็นร่างกายนี้เหมือนกับว่าบ้านหลังหนึ่งเท่านั้นตัวจิตของเรานี้ก็เสมอว่าเป็นเจ้าของบ้านอาศัยอยู่ตัวกราวเท่านั้น เราก็เคยเห็นกันอยู่ไหมแล้วว่าเมืองนอกก็ดีเมืองไทยก็ดีทุกๆเมืองทุกๆบ้านเห็นบ้านกับเจ้าของบ้านแยกจากกันไหมผลสุดแล้วบ้านมันก็แยกจากเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านมันก็แยกจากบ้านไป ผลที่สุดตัวเราที่เรียกว่าเจ้าของบ้านก็ไม่มีสาระอะไรมากมายไอ้บ้านที่เราอยู่นั้นก็ไม่มีสาระอะไรมากมายที่สุดจบของมันแล้วมันก็ละลายไปทั้งหมดฉะน,นั้น่สิ่งที่เป็นดินก็เป็นดินไปสิ่งที่เป็นน้ําก็เป็นน้ําไปสิ่งที่เป็นไฟมันก็เป็นไฟไปสิ่งที่เป็นลมมันก็เป็นลมไป นี่ฉะนั้นพระบรมศาสดาท่านจึงให้รับพิจารณาให้หาเกาะกำบังให้เห็นก้อนอัตตาอันนี้เป็นอนัตตาแต่เราชาวพุทธทั้งหลายผู้ไม่รู้ซึ่งสิงธรรมะก็เห็นอนัตตาอันนี้ว่าเป็นอัตตาว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว่าเป็นเราว่าเป็นเขา แต่ความเป็นจริงนั้นไปหยิบเอาอนัตตามาอมเอาของที่ไม่ใช่ตัวใช่ตนว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเราเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีความมีบัตแตกแยกออกไปแล้วผู้ที่เข้าใจผิดนี่ก็เป็นทุกข์ว่าอันนั่นเราหายแล้วอน,นั่นเราตายแล้ว ชนนี <ersch> <Dios. S 1> re, ้เป็นต้นเพราะอันนั้นเป็นเป็นอนัตตาอนัตตาคือไม่ใช่ตัวเราที่เรียกว่าตัวเราหรือของเหล่านี้เป็นเพียงแต่ว่าสมมุติสมมุติว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของของเราเมื่อเราพูดทางปรมัติเมื่อเราอบรมจิต ให้ปัญญาเกิดขึ้นแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นเพียงสักวิาธรรมธาตุเท่านั้นไม่อยู่ใต้อำนาจของใครมันมีอำนาจเฉพาะตัวมันเองจะไปมันก็ไปมันเองจะมามันก็มามันเองธรรมธาตุอันนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของถ้าใครไปตั้งใจว่า อันนี้เป็นเราอันนี้เป็นของเราไปเป็นเจ้าของในของสิ่งที่ไม่มีเจ้าของนั้นมันก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ธรรมะอันนั้นจึงเรียกว่าอนัตตาอนัตตานั่นคือมันฝ่าฝืนมันฝ่าฝืนทุกสิ่งทุกอย่าง ฝ่าฝืนจิตใจบุคคลผู้ที่มีอุปทานมั่นหมายว่าตัวเราและว่าของเราฉะนั้นธรรมธาตุอันนี้จึงเป็นไปตามธรรมธาตุไม่เป็นไปตามความยึดหมายยึดมั่นของมนุษย์ทั้งหลายเมื่อหากว่าพระโยคาวจ,จรเจ้าทั้งหลายได้มาพยายาิจารณาธรรมที่จิตทำปัญญาให้เกิดที่จิตแล้ว จะเ,เอาจิตนี่พิจรณากายเมื่อพิจารณากายเห็นว่าแยกออกว่าเป็นดินเป็นน้ําเป็นไฟเป็นลมเป็นส่วนแล้วสัตว์บุคคลก็ไม่มีอมืเพราะว่าไม่ใช่ก้อนอัตตามันเป็นอนัตตาเสียแล้วอืมเมื่อหากว่าสัตว์ตัวบุคคลไม่มีก็สัตว์ไม่ได้ตายคนไม่ได้ตาย มนุษย์ไม่ได้ตายไม่มีใครตายมีดินมีน้ำมีไฟมีลมประชุมปุงแกงขึ้นแล้วมันก็ลายหายไปเท่านั้นเองอืมใครจะดีใจข้าพระเจ้าไม่รู้ใครจะเสียใจข้าพระเจ้าก็ไม่รู้อืมเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่อยู่ใต้อำนาจของใครเป็นกฎที่ตายตัว ทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคนอืมมีอันเดียวเท่านี้เรียกว่าธรรมะเอโกธรรมโมธรรมอันเดียวสุโคสุโกขาวเป็นธรรมขาวเป็นธรรมสะอาดเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายจึงมีเกาะกำบัง มีดินมีน้ำมีไฟมีลมมันแตกแยกขยายเป็นส่วนๆเท่านั้นเมื่อเรามาพิจารณาเช่นนี้ก้อนอัจจามันก็หมดไปอนาจามันก็ตั้งเป็นมามเมื่อเห็นก้อนอนัตตาแล้วเราก็เห็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกขอนาจาเป็นของไม่เจตัวต้น เทวทูตนี้จึงสูงส่งในทางพุทธศาสนานี้ให้มนุษย์พ้นจากความเกิดแก่เดืบดตายืูเห็นสภาวะตามเป็นจริงเป็นสักแ์่ววาดินสักต่ว่าน้ำไฟลมมันแยกเป็นส่วนๆเท่านั้นหาเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่มีเพรฉะนั้นในทางพุทธศาสนาอันนี้ เมื่อเรามาปฏิบัติให้มันเร็วเข้าจะต้องมาพินณกายกับใจเพราะกายกับใจนี้เป็นต้นเหตุถ้าใจมีโมหะคือความหลงมันก็เห็นผิดไปทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความเห็นชอบถ้าจิตเป็นสัมมาทิฏฐิมีปัญญาความเห็นชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตั้งอยู่ตามสภาวะของมันเท่านั้นมันไม่เป็นอะไรไม่มีใครเป็นอะไรของในโลกอันนี้เป็นอยู่สภาตามสภาวะอย่างนั้นไม่ให้โทษของใครไม่ให้คุณใครที่มันให้โทษเรานั้นก็เพราะเราเห็นผิดเท่านั้นที่ประชิงทั้งหลายเรานี่ให้คุณกับเราก็เพราะเราเห็นผิดเท่านั้น ก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองฉะนั้นเทวทูตในทางพุทธศาสนานี้จึงตามแนะนำพร่ำสอนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายทั่วโลกอันนี้ให้พ้นจากวัตฏสงสารรังนั้นขอโยมซึ่งมานำมสการในวัดหลวงประพงวันนี้อยากจะประพฤติ ปฏิบัติธรรมะให้กระทัดรัดสั้นเข้าง่ายๆขอโยมจงปฏิบัติดูกายกับใจเอาใจไปดูกายก่อนจะเอาใจไปดูกายนี้ได้ก็เพ,เพราะว่ามาฝึกใจอย่างมานั่งกรรมาฐานวันนี้ฝึกใจทำจิตใจให้สงบเมื่อจิตสงบ พยายามทำไปเรื่อยไปเมื่อจิตสงบอ่ปัญญามันก็จะเกิดเมื่อปัญญาเกิดจิตมันก็จะเห็นตามเป็นจริงเห็นอนิจจังเห็นูกขังเห็นอนัตจาเมื่อเห็นอนิจจังุกขังอนัตตาในจิตของเจ้าของจิตนี้มันก็สมมติว่าจิต ไอ้ความเป็นจริงแบบจิตนี้มันคืออะไรจิตนี้มันก็ไม่คืออะไรสมมุติว่าจิตเท่านั้นกายนี้มันก็ไม่เป็นอะไรมันก็สักว่าแต่กายเท่านั้นถ้าเราน้อมเข้ามาในใจของเจ้าของแล้วจงมาพีนาอยู่ที่กายเอาใจนี้มาพีนากาย ก็เห็นเรื่องของไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนที่กายเห็นไหมร่างกายเรานี่เห็นไหมนี่ผมอ่าม,ม,มันดำแล้วมันก็งอไปขาวไปขนเกิดแล้วมันก็ร่วงไปเรอืบเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ร่วงไปหายไปสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอยู่อย่างนั้นมไม่คงเส้นคงวา จะเอาจริงเอาจังก็มันไม่ได้จิตนี้ก็เหมือนกันบางทีก็อยากไปทางโน้นไปโน้นก็อยากมานี่มานี่ก็อยากไปโน้นบางทีก็อยากเร่มากเมื่ออยากเร่มากก็อยากเล้น้อยเมื่ออยากเลยน้อยก็อยากเล้ร้อนอยากได้เย,ย็นทุกอย่างสารพัดเรื่องจิตอืมเรื่องจิตอันนี้มันเรื Wait, ่องอนิจจังคือมันเป็นของไม่เที่ยงไม่คงเส้นคงวา นี่ฉะนั้นพระบรมศาสดาของเราท่านจริงเดียว่าธรรมะอยู่ที่นี่อยู่ที่ใจนี้อยู่ที่กายนี้ไม่ใช่อยู่ที่อื่นอืมไม่ใช่สุขอยู่ที่อื่นมันสุขอยู่ที่ใจทุกทุกอยู่ที่ใจดังนั้นทำผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจึงจับเอาฐานสองอย่างนี้อืมคือใจกับกายนี้ เป็นฐานพิจารณาทุกชาติทุกภาษานังนั้นทุกศาสนาทุกระธิก็คือหาความจริงไอ้ความจริงมันอยู่ตรงนี้เองไม่ใช่อยู่ที่อื่นไอ้ความจริงนั้นไม่อยู่กับระธิรทธินั้นไม่ใช่สัจธรรมสัจธรรมไม่ใช่ระธิสัจธรรมก็คือความจริงตรงไปตรงมา เช่นร่างกายของเราเกิดมาแล้วแก่เกีบตายทุกทุกภพชาติเป็นอยู่อย่างนี้เป็นต้นที่นี่เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยมาพิจารณาอยู่ที่กายเอาใจมาพิจารณาซึ่งกายนี้มันก็จะเห็นเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นะัะจิตเป็นของไม่แน่นอนเห็นกายที่มันขยาย ตัวมันไปไม่แน่นอนพูดง่ายๆเช่นเราทุกคนนั่งในนี้ก่อนเกิดมาอืมเป็นเล็กเป็นเด็กที่เกิดมาตอมัน่นโตมาเคลื่อนไปเคลื่อนไปได้่อวยไปอันนี้เขาก็เป็นไปนตามสภาวะของเขาไมออยู่ใต้อํานาจของใคร่างนั้นเนี่ยอยืมดังนั้นพุทธศาสนาจึงสอนในประชาชนทั้งหลาย สอนใจเจ้าของฝึกใจเจ้าของอืมให้เกิดปัญญาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นในจิตแล้วมันจะเห็นจิตที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนตจาร์นี่ก็จะเห็นตายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนาจาเมื่อเห็นตายกับจิตไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนแล้วอุปทานที่ไปยึดมั่นถือมั่นในตายกับใจนี้มันก็ไม่มีถ้าไปยึดมันก็เป็นทุกข มันก็เป็นภพมันก็เป็นชาติเมื่อเห็นแน่ชัดลงไปแล้วอุปทานความมั่นหมายว่าตัวตนนี้ก็หายไปจืดไปจางไปไอ,อ,อ้ความบุ่นบายตามนามรูปทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทำให้พระโยคาวจรเกิดทุกข์เพราเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นพรเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นอืม เช่นนี้เป็นต้นเรียกว่าเราบรรลุในธรรมะในกายในใจของเจ้าของเราก็เห็นกันง่ายว่าไอ้ความทุกข์มันเกิดกินที่ไหนมันก็เกิดทุนที่ใจเหล่านี้เมื่อกายเป็นทุกข์มาเมื่อกายเป็นเวทามาใจก็เป็นดีทนานไอ้ฉะนั้นความสุขความทุกข์อันเนี้ยมันไม่พ้นจากกายกับใจ ฉะนั้นธรรมะจึงอยู่ที่ใจกับกายพระบรมศาส,สดาของเราท่านจึงให้สอนใจเนี่ยฝึกใจอย่างทุกวันนี้อย่างวันนี้ให้นั่งสงบนั่งสมานเพื่อฝึกใจของเราให้สะอาดเมื่อใจของเราสะอาดมันจะเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาแล้วก็จะเห็นจิตนี่ว่ามันไม่เที่ยงเห็นกายนี่ว่ามันไม่เที่ยง สักแต่ว่าเป็นธรรมธาตุอันหนึ่งเท่านั้นเองเมื่อเราเห็นเช่นนี้จิตเราก็ไปยึดมัน่นไม่ถือมัน่นแต่ว่าเราทรงมันไว้อย่างจะมีบ้านหลังหนึ่งก็ไม่ใช่บ้านของเราแต่เราทรงไว้เราไม่ไปทําลายมันร่างกายของเรานี้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ร่างกายของเราเราก็ทรงมันไว้ให้ข้าวปลาอาหารมันกินให้น้ํามันกิน ให้น้ำมันดาบแต่อาบไปสักแต่ว่าอาบเท่านั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเ้าเรียกว่าทรงไว้ทรงไว้ตามสถาวะเมื่อถึงค้าวถึงสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปก็ให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติมันเราไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยเราไม่ได้เกิดด้วยเราไม่ได้ตายด้วยมีดินน้ำไฟลมมันแตกแยกกันไปเท่านั้น ถ้าเราพิจารณาธรรมะให้สั้นเพามาก็คือกายกับใจอย่างนี้เระโยมทั้งหลก็จะเห็นประจักษ์ให้เอาจิตนี้แหละพิจารณากายเนี่ยอาการตายเป็นอย่างไรก็ต้องรู้จักเมื่อรู้จักแล้วม่ไม่แน่นอนตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่แน่นอนเมื่อเห็นเป็นของไม่แน่นอนจิตใจเราก็เบื่อเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายในใจนี้ในกายนี้ว่ามันไม่แน่นอนไม่คงเส้นคงวานี่จิตใจก็เกิดนิพิธาเบื่อหน่ายเมื่อความเบื่อหน่ายในรูป,ประนามหรือกายกับใจนี้นะเออมันก็หาทางออกหาทางออกออกทางคนทุกข์เปรียบประหนึ่งว่าเหมือนนกมันอยู่ในกรงอืม นกมันอยู่ในกรงนี่มันเห็นโทษแล้วว่าจะบินไปมาที่ไหนไม่ได้ใจมันก็ภาวะขบวนลิ่นรลนมันก็พยายามลิ่นรลนจะออกจากกรงอันนั้นเบื่อกรงเบื่อที่อยู่ถึงแม้ว่าจะให้อาหารให้มันกินอยู่ใจมันก็ยังไม่สบายนี่เพราะมันเบื่อกรงที่มันกักขังมันไว้จิตใจเรานี้ก็เหมือนกันฉันใด เมื่อเห็นโทษของอนิจจังทุกขังอนัตตาในลูกในนามนี่แล้วมันก็พยายามพิจารณาให้ออกจากวัตสงสารนั้นๆไม่อยากเกิดขึ้นมาอีกเมื่อเกิดด้วบังกัตายอีกแก่อีกเจ็บอีกตายอีกนั้นใจของท่านจึงเบื่อนายจากวัฏสงสารเบื่อนายในการกระทำดีเบื่อนายในการกระทำชอบ เบื่อหน่ายในความรักเบื่อหน่ายในความเกลียดเบื่อหน่ายในความรักสวยรกงามเบื่อหน่ายในวัตถุสมบัติทั้งหลายเบื่อหน่ายในสภาวะร่างกายอันนี้ไม่ว่าเราว่าเขามันเป็นอย่างนี้เมื่อจิตเบื่อหน่ายแล้วมันก็คลายความกำหนัดไม่ยึดไว้ถือไว้ไม่มีความรักไม่มีความเกลียดทรงไว้ตามจภาวะของมันนั้น,น,นไม่ไปไม่มา ืเรียกว่าจิตอันนั้นไม่ไปหน้าไม่กลับมาทางหลังลราจิตนี่ปล่อยวางกายใจเรียกว่าปล่อยวางนามรูปอันนี้เพราะเห็นนามรูปอันนี้มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์เมื่อจิตปล่อยวางอันนี้เพราะปัญญาเห็นอันนี้จิตนี้ก็พ้นจากกวามเจาสูงสารอันนี้พ้นจากรูปอันนี้พ้นจากนามอันนี้อื มีความสุขขึ้นมาก็สัก,กว่าแต่สุขมีทุกข์ขึ้นมาก็สักว่าแต่เีเอว่าแต่ทุกข์เท่านั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันเร็่น,น,นี้มันก็เป็นนั้นว่าเรื่องพุทธศาสตรนาที่สสอนมาเอโกธรรมโมโจบลงตรงนี้มี่ฉนั้นขออืมคณะทษทั้งหลายเนี่ยจงเอาไปพิจารณาจะถูก หรือผิดนั้นก็เอาไปพีนาก่อนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็เอาไปพีนาก่อนพระผู้ทองท่นานว่าผู้มีปัญญาแล้วย่อมรับฟังผิดก็ย่อมรับฟังโทกก็ยอ่ยยอมรับฟังเพื่อประรับปัญญาดังนั้นวันนี้เป็นวันที่สุดท้ายในของการที่เข้ามานัสการในวัดนบพวงวันนี้ช่วงนี้ก็จะมีโอกาสที่จะจาก เมืองไทยไปซะแล้วฉะนั้นคำขวัญด้วยธรรมะเทตมาให้ไปนี้ก็จงเป็นปัจจัยให้คณะทูตทั้งสองนี้ไปพิจารณาให้เป็นปัจจัยให้บรรลุธ,ธรรมะซึ่งสันติธรรมในบรวรพุทธศาสนาต,ะะต,ะะตะลอดกาลนานตอนนี้จะให้พระสุมิโท อธิบายให้ฟังพอสมควรอธิบายเรื่องทูตทั้งสองหนึ่งเรื่องทูตในโลกอันนี้เรื่องทูตของประเทศต่างประเทศนี้นสองเรื่องเรื่องทูตของพระพุทธเจ้าของเดียกว่าเทวาทูตอันนั้นให้พ้นจากัระสงสารต่อไปนั้นพูดถึงการปฏิบัติให้มันกระทัดลัดง่ายข้าไปก็คือให้เอากายกับใจอันนี้เป็นฐานพิจรารณา ก็จะเห็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามไม่นานให้มีความเพียรให้มีศรัทธาให้มีความเพียรให้มีสมาธิแล้วก็ให้มีปัญญาคงบรรลุซึ่งธรรมะอันนี้ได้ตามความปรารถนา